ครับ วันนี้ผมมีงานเชื่อม หน้าแปลนสแตนเลสแบบสลิปออนหรือว่าสวมเชื่อมนะครับ มาเชื่อมให้ดู ความยากของมันจะอยู่ตรงที่ว่ามันเล็กนะฮะหนึ่งนะแล้วก็ ตรงนี้มันมีเชื่อมด้านในด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ความยากของมันก็คือเราต้องระวังเนี่ยลายของหน้าแปลนด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันพลาดมาโดน ก็คือ หน้าแปลนตัวนี้ต้องคือจะเสียไปเลยนะครับ ใช้ไม่ได้ เสร็จแล้วเราก็จะมาเชื่อมด้านบน ด้านนี้จะเชื่อมสองแนวนะครับ แนวแรกเราจะวาง ยัด ลวดบางๆนะครับ แล้วก็แนวที่สองค่อยมาตั้งแนว ทางสเตนถ้ามัน สั้นไปเราก็ดึงให้มันออกมายาวประมาณสักห้ามิลนะครับ เวลาที่เราล้วงเข้าไปเชื่อมด้านในเนี่ย มันจะได้สะดวกนะ ถ้ามันห่างเราถึงจะป้อนลวดนะครับ แต่ถ้าว่าชิ้นงานมันสนิทกันอยู่เราไม่ต้องป้อนลวดก็ได้นะ เราละลายชิ้นงาน ติดเข้ากับหน้าแปลนไปเลยนะ สำหรับแนวเชื่อมก็ไม่ต้องใหญ่นะครับ แค่ให้มันละลายเข้าหากันแบบนี้นะ แล้วก็ตอนเชื่อมเนี่ย ต้องระวังให้ดีนะครับ อย่าให้ทางสเตนหลุดออกมาโดนหน้าแปลน ข้างนอกนะฮะที่มันเป็นลายๆเนี่ย ถ้าโดนก็คือเสียไปเลยนะครับ หน้าแปลนตัวนี้มันจะ เวลาไปใช้งานมันจะรั่วนะครับ ต้องเปลี่ยนตัวใหม่เลย แล้วก็ ดูจากรูหน้าแปลนนะครับ ตัวนี้ ท่อจะเป็นรู้สึกจะเป็นสามหุนนะฮะพอดีกับถ้วยเบอร์แปดเลยนะครับ อันนี้ถ้าเราใช้ถ้วยเบอร์สี่เบอร์ห้าเนี่ย มันก็จะ ควงได้สะดวกกว่านี้นะ อันนี้ผมใช้ถ้วยเบอร์แปดมันก็เลยจะใหญ่ไปหน่อยครับพอดีเลย
นี่ก็ดีที่เคย ถ้ามีมันก็ต้องใช้
เสร็จแล้วนะครับสำหรับการเชื่อมด้านใน โอ้ร้อนร้อน อ่ามันจะประมาณนี้นะครับ นี่แค่นี้แหละ จากนั้นเราก็จะเชื่อมด้านนอกนะครับ ด้านนอกเนี่ย เราจะเชื่อมสอง สองรอบ แต่รอบแรกเนี่ยเราจะไม่ดันลวดเข้าไปมากนะ แค่ละลายลวดให้มันติดกันเฉยๆนะครับ เสร็จแล้ว แนวที่สองเราถึงจะมาตั้งแนวนะครับ เนี่ยละลายลวดให้มันกบร่อง ที่มันเป็นแกลบนะ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องป้อนลวดไม่ต้องแนวแนวไม่ต้องใหญ่ เชื่อมให้รอบแล้วก็ ค่อยมาตั้งแนวที่สองค่อยเอาแนวใหญ่นะครับ นี่คือรอบแรก หรือว่าการเชื่อมยัดไส้นะครับ ก็เสร็จไปทีนี้รอบที่สองเนี่ย เราจะต้องดันลวดป้อนลวดให้แนวมันใหญ่ขึ้นนะฮะ อันนี้คือแนวที่สองนะครับเราจะปั้นแนวประมาณนี้นะครับ การเชื่อมท่อขนาดเล็กเนี่ยบางคนอาจจะมองว่ามันดูเหมือนมันง่ายนะครับจริงๆผมว่ามันยากกว่าการเชื่อมท่อใหญ่อีกเพราะว่า มันทำยากนะฮะมันเล็ก แล้วก็เอ่อมันจะ ไม่ถนัดมือไม่เต็มไม้เต็มมือเนาะ บางทีก็ ควงควงถ้วยไปนะฮะลื่นมั่งอะไรมั่งนะฮะท่อเล็กมันจะ ต้องใช้ความระมัดระวังในการเชื่อมพอสมควรนะครับ เนี่ยสังเกต แนวที่สองกับแนวที่หนึ่งนะอันนี้ยังไม่รอบ ได้มาครึ่งหนึ่งเนี่ยนะ มันจะอยู่ประมาณประมาณนี้ ถ้าเราเชื่อมรอบมันก็จะเสร็จพอดี เวลาจบผมจะย้ำรีโมทนะครับเวลาเชื่อมสแตนเลสอ่ะ เพราะว่า รอยปลายทังสเตนมันจะ ทำให้ ตรงรอยจบมันเป็นตามดนะครับมันเป็นรอยบุ๋มลงไปผมก็เลยต้องย้ำรีโมทนะฮะ นี่ครับรอยรอยจบตรงนี้นะ ที่เรา คือความร้อนเนี่ยมันจะออกมาจากปลายทังสเตนตรงนี้นะฮะ แล้วก็เวลาจบเนี่ยมันก็เลยจะทำให้ ตรงรอยจบมันเป็นหลุมลงไปเวลาทำ พี ที ทำ อาร์ ที มันจะไม่ผ่าน นะเพราะฉะนั้นเราต้อง ย้ำ รีโมทแบบนี้แล้วก็ เจียแต่งนิดนึงนะครับคือลูบเอามันจะมีหลุมเล็กๆตรงนี้นะ โอเคเมื่อเรา เจียแต่งแบบนี้นะครับเวลาที่เราทำ อาร์ ที ทำ พี ที มันก็จะได้ไม่มีปัญหาก็จบไปนะครับสำหรับการเชื่อมหน้าแปลนสแตนเลสนะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ